สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนฟาบริซิโอ โรมาโน่แย้มจับตาหงแดง สิบ วันสุดท้ายตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์มีเซอร์ไพรส์ ลิเวอร์พูลอาจรอเสริมทัพตลาดหน้าหนาวโรมาโน่แย้มจับตา สิบ วันสุดท้ายช่วงตลาดซัมเมอร์ ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับยังไม่มีแข้งใหม่เข้าเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งคาดกันว่าอาจจะเดินหน้าช่วงตลาดหน้าหนาวแทนแต่ฟาบริซิโอ โรมาโน่เปิดเผยว่าอาจคึกคักช่วงก่อนตลาดปิด หงแดงลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การคุมทัพของอาร์เนอร์สล็อตยังไม่มีแข้งหน้าใหม่เข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์เลยในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางการรอคอยและการคาดหวังของแฟนบอลแม้ว่าจะทำผลงานได้ดีรับประเดิมนัดแรกด้วยการบุกไปชนะอิปสวิชทาวน์สองประตูต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยได้ประตูจากดิโกโจตันและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โดยฟุตบอลอินไซเดอร์เปิดเผยนะฮะหลังจากที่พลาดดิวมาตินซูเบเมนดี้จากเรอัลโซเซดัดทำให้ลิเวอร์พูลอาจชะลอการเสริมทัพไปในช่วงตลาดหน้าหนาวต้นเดือนมกราคมปีหน้าแทน แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวจอมแม่นชาวอิตาลีคนดังเปิดเผยว่าทีมหลังบ้านของหงแดงไม่ได้นิ่งนอนใจพวกเขายังพยายามกันทำงานอย่างหนักและจับตาให้ดีๆในช่วง สิบ วันสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะและอาจจะคึกคักส่งท้าย ทางด้านแอนดรูโรเบอร์สันฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลก็ออกมาแสดงความมั่นใจว่าทีมไม่ต้องเสริมทัพก็แข็งแกร่งมากพอแล้วการไร้แข้งใหม่ไม่ใช่ปัญหาโดยนัดล่าสุดตัวหลักๆอย่างดาวินเยสเคอร์ติสโจนฮาวิเลียตและอีกหลายๆคนก็ยังไม่ได้ลงสนามเลยอย่างไรก็ตามนะครับมีรายงานว่าลิเวอร์พูลยังคงหวังคว้าตัวมาตินซูเบเมนดี้มาร่วมทีมให้ได้โดยทีมจะรอเจรจากันอีกครั้งในเดือนมกราคมนี้นะฮะ ด่วนลิเวอร์พูลจัดบอดี้การ์ดประกบตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตอกย้ำสถานะแข้งระดับโลกมีรายงานข่าวที่กำลังเป็นที่ฮือฮาในวงการฟุตบอลว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้จัดทีมบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับโมซาลาห์ดาวยิงตัวเก่งของทีม เหตุการณ์ที่ทำให้ข่าวลือนี้หนาหูขึ้นเกิดขึ้นหลังจากจบเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไปได้สองประตูต่อศูนย์โดยซาลาห์ซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและคว้ารางวัล Man of the Match ไปครอบครองถูกบอดี้การ์ดประกบติดและพยายามพาเขาเข้าห้องแต่งตัวในทันทีหลังจบเกม หากข่าวนี้เป็นจริงซาลาห์จะเป็นนักเตะคนเดียวภายในทีมลิเวอร์พูลที่มีบอดี้การ์ดส่วนตัวซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของเขาที่มีต่อสโมสรและย้ำเตือนว่าซาลาห์ไม่ได้เป็นแค่นักเตะธรรมดาอีกต่อไปแต่เป็นแข้งระดับโลกที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษซึ่งคล้ายคลึงกับลีโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโด การจัดบริการให้กับซาลาห์อาจเป็นเพราะหลายปัจจัยเช่นความนิยมชมชอบที่เพิ่มมากขึ้นอย่างมากของแฟนบอลความกังวลเรื่องความปลอดภัยหรือแม้แต่เพื่อเป็นการแสดงเงินถึงความสำคัญของซาลาห์ต่อสโมสร ไม่ว่าเหตุผลที่แท้จริงจะเป็นอย่างไรการกระทำของลิเวอร์พูลในครั้งนี้จะยิ่งตอกย้ำสถานะของโมซาลาห์ในฐานะหนึ่งในนักเตะที่สำคัญที่สุดของสโมสรและเป็นที่รักของแฟนบอลทั่วโลกนะฮะ โดมินิก โซบอสไลเปิดเผยเหตุผลที่หงแดงฟอร์มสะดุดครึ่งแรกก่อนคืนฟอร์มเก่งในครึ่งหลังโดมินิก โซบอสไลนะครับมิดฟิลด์พ่อรูปหล่อตัวเก่งของลิเวอร์พูลออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทีมหงแดงเล่นได้ไม่ค่อยดีนักในช่วงครึ่งแรกของเกมที่พบกับอิปสวิชทาวน์โดยเขาชี้ว่าเป็นเพราะเวลาแข่งขันที่เช้าเกินไปทำให้นักเตะไม่ตื่นตัวเต็มที่ ผมไม่ได้จะแก้ตัวนะแต่มันเตะเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ นาฬิกาตามเวลาประเทศอังกฤษหรือว่าเที่ยงครึ่งมันยังเช้าอยู่เลยโซบอสไลกล่าวอย่างไรก็ตามเขาก็ยืนยันว่าเกมต่อไปที่ทีมจะแข่งขันกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมกว่านี้นักเตะจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่นาทีแรกเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกของเกมที่พบกับอิปสวิชทาวน์ซึ่งทีมเกือบเสียประตูไปตั้งหลายครั้งก่อนที่จะใช้พยายามอย่างหนักในครึ่งหลังก่อนเอาชนะมาได้ ในเกมต่อไปเราต้องพร้อมกว่านี้และต้องพร้อมตั้งแต่นาทีแรกด้วยเพราะอย่างที่เราเห็นกันในครึ่งหลังของเกมนี้เราสามารถทำได้แต่บางครั้งคุณอาจโชคไม่ดีเหมือนในครึ่งแรกเพราะคุณอาจจะเสียประตูไปแล้วมันอาจจะสายเกินไปที่คุณจะกลับมาสู่เกมของคุณได้โซบอสลากล่าวทิ้งท้าย แม้ลิเวอร์พูลจะสามารถเอาชนะอิปสวิชทาวน์ได้ไปสองประตูต่อศูนย์ในที่สุดนะครับแต่โซบอสไลยังคงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่นาทีแรกเพื่อไม่ให้ต้องมาลำบากที่หลังนะครับในช่วงครึ่งหลังซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทีมที่จะต้องแข่งขันในฤดูกาลใหม่ที่กำลังเข้มข้นอย่างนี้ รองแค่คนเดียวยาฟสตัมยกฟันได้เจ๋งกว่าตำนานหลายคน ยาฟสตัมนะครับอดีตกองหลังชื่อดังของแมนยูและทีมชาติฮอลแลนด์ได้ยกให้เวอร์จิล ฟันไดค์แข้งรุ่นน้องชาติเดียวกันของลิเวอร์พูลเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมกว่าตำนานกองหลังในอดีตอย่างลิโอเฟอร์ดินานด์ฟาบิโอคาวาโยฟังโกบาเรซี่หรือแม้แต่กระทั่งโลลองบอง ในการให้สัมภาษณ์กับ อี เอส พี เอ็น Sports สตัมถูกถามและถูกขอให้เลือกระหว่างฟันไดค์กับกองหลังในอดีตชื่อดังหลายคนอย่างคาร์เลส ปูโย อเล็กซานโดร เนสตา โรนัลด์ คูเมา ริโอเฟอร์ดินานด์ มาร์กินยอล เนวยาวิดิส ฟาบิโอ คานาวาโล ฟังโกบาเรซี่ โลลองบอง และโซแคมเบล ซึ่งทุกครั้งคำตอบของสตัมก็คือฟันไดค์ คุณเพียงแค่ดูคุณสมบัติเฉพาะของผู้เล่นคนอื่นเหล่านั้น สตัมอธิบาย แต่ถ้าคุณดูที่เวอร์จิล ฟันไดค์ผมคิดว่าเขามีสิ่งที่ให้คุณมากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆสุดท้ายยาฟสตัมก็ขอให้เลือกระหว่างเขาเองกับฟันไดค์ยาฟสตัมก็ตอบพร้อมกับหัวเราะนั่นมันชัดเจนอยู่แล้ว รักแล้วรอได้ลิเวอร์พูลพร้อมล่าซูบิเมนดี้รอบสองมกราคมนี้ด้วยสองเหตุผล ก็คนมันรักลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับพร้อมล่าตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้มาเสริมทัพอีกครั้งในตลาดนักเตะรอบที่สองในเดือนมกราคมนี้โดยมีสองเหตุผลที่ไม่เปลี่ยนใจ ฟุตบอลอินไซเดอร์ครับสื่อสายตลาดการสกัดนักเตะชื่อดังรายงานมาว่าลิเวอร์พูลทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะดึงตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้จากสโมสรเรอัลโซเซดัดมาเสริมความแข็งแกร่งแม้พลาดหวังในตลาดการสกัดนักเตะซัมเมอร์นี้ มาร์ตินซูบิเมนดี้กองกลางทีมชาติสเปนชุดแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็ถือเป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่งของอาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลคนใหม่ที่ต้องการเข้ามาเพิ่มเติมเต็มแผนการเล่นของเขาให้สมบูรณ์แบบแต่เจ้าตัวปฏิเสธร่วมงานแล้ว แม้แม้หงแดงนะครับเสนอค่าเหนื่อยมากกว่าเดิมถึงสามเท่าก็ตามแต่ล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะได้นักเตะในตำแหน่งหมายเลขหกรายอื่นเข้ามาเสริมทัพก่อนปิดตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเพราะยังหวังคว้าตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้มาเล่นในตำแหน่งนี้ในตลาดนักเตะฤดูหนาวเดือนมกราคมนี้รายงานเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลไม่มีความคิดที่จะหาดีลเร่งด่วนมาแทนซูบิเมนดี้เนื่องจากมีบทเรียนอาตูเมโลในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งยืมตัวมาจากยูเวนตุสและลงเล่นได้แค่หนึ่งนัดตลอดสัญญาหนึ่งฤดูกาลนอกจากนี้อาร์เนอร์สล็อตพร้อมแก้ไขปัญหากับลิเวอร์พูลด้วยการใช้บริการโดมินิกโซบอสไลไรอันสกาเฟนแบร์กในตำแหน่งนักเตะหมายเลขหกหลังจากทดลองใช้ในช่วงปรีซีซั่นมาแล้วอีกทั้งอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เองก็เคยเล่นในตำแหน่งนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วรวมทั้งยังมีวาตารุเอนโดอยู่อีกด้วยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ